ฉันฟังแกถูกปาก
มาถึงร้านปลาหมอสีแล้วนะครับร้านพี่ลง เห็นด้านในไหมเอ่ยโห GB ลอกแดงๆเลย เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ600นะครับ GB ลอกตัวนี้ ด้านบนไม่มีปลาเนาะ ด้านล่างก็ไม่มีปลา 1,300 900โอ้ด้านหน้าขายหมดแล้วนี่ ด้านหน้าไม่มีปลาเลยนะครับ ไปชมด้านในกัน850 บาทนะครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์นแดงมุก มุกขึ้นหัวด้วยนะ ไซส์ก็อยู่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่งนะฮะโดยประมาณนะฮะ เป็นแดงมุกนะครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์น ส่วนด้านล่าง 2,200 นะครับราคา อ๋อตัวนี้นี่เอง วันนี้ได้มาอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบน 1,200 ไม่มีแล้ว มี 1,300 ตัวนี้นะครับกำฟ้ามุกนะฮะ ผมว่าตัวนี้สวยนะกำฟ้ามุกตัวนี้ 1,300 บาทนะครับ ส่วนด้านล่าง 950 บาททั้งแถวเลยนะครับ อ๋อ หมดแล้วนี่เหลือตัวนี้นะครับ ก็ทรงเครื่องเป็น F1 นะฮะ หมดแล้ว เหลือตัวเดียวนะครับ F1 ส่วนด้านล่าง 250 600เฮ้ยตัวนี้แดงดีอ่ะ850นะครับตัวนี้แดงดี ส่วนข้างๆก็850เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็แดงมุกเลยนะเนี่ย ใช้อาหารเร่งแดงเพิ่มผมว่าตัวนี้น่าจะสวยเลยนะ ถัดมา 1,600 นะครับ เหมือนไม่มีปลานะครับ650ไปแล้ว นี่ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับให้ชมราคาก่อนเนาะ แดงดีมากเลยนะฮะตัวนี้ เป็นกำฟา GB ลอกนะครับ สีดีเลยอ่ะ ด้านล่าง โอ้ 1,200 นะครับราคา นี่นะฮะ
เอาตัวนี้ก็ได้
มีทั้งหมด3ตัวนะครับ ถัดมา850 บาทนะครับเป็น flowerhorn นะฮะ
พี่มาพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะดีนะเขาไม่ด่า จับคอแล้วก่อนดีแล้วอ่ะ
ตัวต่อมาอ้าวไปแล้วไม่มีนะฮะ ด้านล่าง850เหมือนกันนะครับอ้าวตัวนี้ยังอยู่แฮะ ตัวนี้850นะครับ เป็นกำฟามุกนะฮะ หันข้างหน่อยเร็วอยากเห็นข้าง ไม่หันเลย ด้านบน 1,200 บาทนะครับเหลือ1ตัวนะครับ2ตัวนี่ราคาเท่ากันนะครับ ดูจากพื้นเนื้อเป็นแดงเหลืองทูโทนทั้งคู่เลยนะครับ น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันคอกเดียวกันเลยนะฮะ ลักษณะคล้ายกันเลยเนื้อมุก ถัดมา650นะครับ แล้วก็ด้านล่างอ๋อ650เท่ากันนี่ ตู้ต่อมา950โอ้มุก ตัวนี้เป็นแดงมุกนะครับ มุกที่หัวเป็นมุก เส้นใหญ่นะฮะ950 บาทนะครับ ส่วนด้านล่าง 800 มี GB 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตู้นี้ 950 อ๋อ ตัวซ้ายดูดีนะ เดี๋ยวผมเข้าไปชมให้ มันติดพัดลมอ่ะ <laughs> ถัดมาตู้ตรงกลางนะครับ มีเป็น น่าจะเป็นกัมฟา F2 นะครับ มีทั้งแบบลอกกับแบบไม่ลอกนะครับ 850 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นลอกนะครับ มุกข้ามหัวนะ แล้วก็มีด้านนู้น เมื่อกี้มองไปทะลุสวยดีนะ มุกเยอะอยู่ 650 บาทนะครับเนี่ยราคา นี่ เป็นกำฟาตาขาวนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น F2 ตัวบน 900มุกเขาสวยดีนะครับ มุกทั้งตัวเลยอ่ะ 900 บาทนะครับ ตัวนี้ 950 อันนี้เนื้อทูโทนนะครับ แดงเหลืองนะครับ น่าจะหมดแล้วนะฮะ